สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนฮือฮาลิซ่าเผยโพสต์ใหม่ นี่คือบ้านหลังใหม่ราคา200ล้านที่เป็นข่าว หลังลิซ่า BLACKPINK เพิ่งสร้างเสียงฮือฮาด้วยการควักเงินกว่า200ล้านบาทซื้อบ้านหรูต่อจากทายาท Lotte ซึ่งบ้านหลังนี้ตั้งอยู่ในย่านที่ไฮโซเซเลบริตี้และคนดังในเกาหลีอาศัยอยู่มากที่สุด ล่าสุดลิซ่าโพสต์ภาพใหม่ผ่านอินสตาแกรมเผยภาพตัวเธอที่ถ่ายอยู่ในห้องลองเสื้อผ้าสุดหรูซึ่งชาวเน็ตต่างก็สงสัยว่านี่คือบ้านหลังใหม่ที่ลิซ่าเพิ่งซื้อมาหรือไม่ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ